กรุณาอธิบายคำว่าพฤตินัย วุฒินัย และสัจจนัยกราบขอบพระคุณค่ะ
<laughs> วุฒินัย พฤตินัย วุฒินัย และสัจจนัย สามคำนี้ พฤติหมายความว่าความประพฤติน่ะ อาการของกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของแต่ละคน เพราะในนัยยะของอาการของกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของแต่ละคนเรียกว่าพฤตินัย ทีนี้พฤตินัยของแต่ละคนจะมีคุณวุฒิ วุฒินัย มีการศึกษา มีความเจริญ วุฒิแปลว่าความเจริญ มีความเจริญขนาดไหนอย่างไร แค่ไหน และความเจริญก็แบ่งเป็นโลกียะ แบ่งเป็นโลกุตระ เพราะฉะนั้นจึงเป็นสัจจนัย สัจจนัยก็เป็นนัยยะที่เป็น สัจจะสองอย่าง สัจจะของโลกียะกับสัจจะของโลกุตระ สัจจะโลกุตระ เป็นปรมัตถสัจจะ สัจจะของโลกียะเป็นสมมุติสัจจะ เป็นสัจจะที่รู้ร่วมกันทั้งโลก เป็นโลกียะ แต่ สัจจะที่เป็นโลกุตระนั้นเป็นสัจจะเฉพาะ เป็นสัจจะที่ทวนกระแส เป็นสัจจะที่ยังเข้าไปถึงปรมัตถ์ไปถึงจิตเจตสิกต่างๆ แล้วลดอัตตาตัวตนลดกิเลสจริงๆได้ จนถึงขั้นไม่มีกิเลสในบุคคล เป็นอรหันต์ได้จริงๆ